สวัสดีครับ ชื่อ Porntep Petchsumrit นะครับ อายุ 29 ปี ปัจจุบันทำงานเป็น project manager อยู่ Art Space Art Space หนึ่งปีนี้กำลังกลับมาฟอร์มทีมแล้วพยายามจะ run อะไรออกมา ทำไมถึงสนใจศิลปะ คือว่าตอนเรียนอ่ะเราทำชมรม เกี่ยวกับละครอะไรเงี้ย ก็เลยสนใจแบบเริ่มมาอยากเป็นนักแสดง อยากเขียนบทแล้วก็อยากกำกับอะไรเงี้ยครับ ก็จับพลัดจับผลูแต่ว่า สนใจศิลปะที่มากกว่า การแสดงหรือการละครอยู่แล้วอะไรเงี้ย เป็นแบบในฐานะ audience แล้วพอหลุดพ้นมาทำช่วงทำงานมันก็มีแบบ ไม่สามารถใช้ศิลปะเลี้ยงตัวได้ ก็ไปทำงานที่หาปากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปก่อนอะไรเงี้ย จนแบบวันหนึ่งรู้สึก ว่าทำงานแล้ว ได้ตังค์ก็จริงแต่ว่าไม่มีเวลา explore อะไรที่ตัวเองชอบก็เลยตัดสินใจทำ port แล้วไปยื่น เป็น project manager อยู่ Art Space อะไรครับ แต่ว่า Art Space เรามันไม่ได้เป็นแบบ Artist Run Base หรือว่า เป็นกลุ่มของ Artist Collective อ่ะ มันเป็น Producer Base ก็เลยได้จับงานหลากหลายเลยอ่ะก็เลยได้เข้ามาอยู่วงการเต็มตัวครับ อือฮึ ส่วน คนเขาเรียกอะไรอะ ศิลปะที่สนใจส่วนตัวคือชอบ political art กับ experimental art สนใจวิธีการทำงานระหว่าง movement หรือว่าการขับเคลื่อนอะไรบางอย่าง อือฮึ ส่วนงานที่จะทำใน EOP คือเราสนใจ เขาเรียกอะไรขอบเขตของการเซนเซอร์ชิพตัวเอง เราเลยพยายามจะทดลองโดยการหากลุ่มคำหรือรูปประโยคหรือวลีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมี ลักษณะหมิ่นเหม่หรือขอบเขตที่เราไม่ไว้ใจตัวเองหรือเราไม่กล้าพูดออกในที่สาธารณะอะไรเงี้ยครับ โดยผลงาน final อาจจะกลายเป็น zine หรือเป็น publication อย่างหนึ่ง นะตอนนี้พูดได้แค่นี้ ถ้าโดนจับก็ระทมทุน เนี่ย
เฮ้ยหนูตัดใส่จริงนะ
ตัดเลย